สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็น bi weekly ความรักกันนะคะสำหรับเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ยาวไปจนถึงวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ไพ่ที่เราได้ก็มีไพ่ 9 ดาบ 9 ไม้เท้า The Fool 4 เหรียญ The Hangman The Empress Knight of Swords 4 ดาบ The Lovers แล้วก็ 10 เหรียญนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดทำไมเราถึงรู้สึกว่าคุณเนี่ยเพิ่งเดินออกมานะคะ หรือว่าเพิ่งจบมาจากความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับทำให้คุณเนี่ยทรมานมากๆเลยนะคะ มีความทรมาน มีความรู้สึกว่าค่อนข้างเจ็บช้ำแล้วมันเหมือนแบบแผลยังใหม่มากๆนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนกับถามว่าเริ่มต้นใหม่ไหม คุณเริ่มต้นใหม่นะ คุณพยายามที่จะเดินออกมาจากสิ่งเก่าๆ สิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์แล้ว แต่ลึกๆแล้วเนี่ยคุณเองก็ยังมีอาการของการที่ยังไม่สามารถลืมได้ 100% นะคะ มันยังติดอยู่ในใจ ยังติดอยู่ในหัวสมองของคุณอยู่ในบางที เป็น The Hangman เนาะ คือถามว่าคุณสามารถเดินออกมาเองได้ไหม คุณสามารถเดินออกมาเองได้ แต่ คุณเลือกอะ คุณเลือกที่ จะไม่ยอมเดินออกมา คุณเลือกที่จะยอมติดอยู่กับในอดีตนะคะ อาจจะเพราะว่าในอดีตของคุณเนี่ยอาจจะมีถามว่ามันมี memories ที่ดีๆด้วยกันไหม มีช่วงเวลาที่ดีๆด้วยกันไหม เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มี แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเองค่อนข้างทรมานนะคะ บางคนอาจจะไปเจอกับคนเจ้าชู้ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างทำให้คุณเองเนี่ย ต้องมีความหึงหวงอะต้องมีแบบเรื่องของความเชื่อใจอย่างเงี้ยที่เป็นปัญหาหลักที่เป็น issue หลักเลยอะที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองหรือมีความสุขได้เต็มที่ เพราะว่าต้องคอยมานั่งพะวงกับเรื่องของคนรักของคุณว่าเฮ้ยเขาจะหลงไหลไปกับใครอีกคนนึงหรือเปล่า หรือว่าเขาจะมีเผลอใจหรือว่าเขาจะแบบ แอบคุยกับใครอีกหลายๆคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเติมไม่เต็มสักทีอะในเรื่องของความเชื่อใจของคุณนะ คุณรู้สึกว่า เฮ้ยคนรักของคุณไม่เคยทำให้คุณรู้สึก ว่ามันได้เชื่อใจ 100% อะเข้าใจไหมอะคะ คือคุณจะรู้สึกว่ามันมีความระแวงกับคนคนนี้มาโดยตลอด แล้วมันไม่มีความสุขเลยอะบางทีคือบางคนคือแบบไม่ได้นอนเต็มร้อย ไม่ได้แบบอะไร คือต้องมานั่งคิด ต้องมานั่งเฮ้ยคนรักของเราเนี่ยตอนกลางคืนจะแอบออกไปข้างนอกหรือเปล่า หรือว่ากลางคืนอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาอะจะแอบคุยกับใครหรือแอบโทรหาใครหรือเปล่า คือมันเป็นแบบความคิดหลายๆอย่างที่มันแบบทำร้ายตัวเองอะเรารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic มากๆ แล้วคุณเองได้เลือกที่จะจบมันลง หรือว่าเลือกที่จะเดินออกมาละ เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะที่จะอยู่กับสิ่งแบบนี้ต่อไปนะคะ เรารู้สึกว่าตอนนี้คุณเองพยายามที่จะรักษาใจตัวเอง พยายามที่จะแบบนิ่งๆ ไม่ได้เปิดรับใครเข้ามา ไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษ คือถามว่าอาจจะมีใครเข้ามาไหม ก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าคุณเองก็ไม่ได้ให้โอกาสเขาอะไม่ได้แบบคิดจะจริงจังอะไรกับใครในตอนนี้ เพราะคุณเองอะรู้สึกค่อนข้างเข็ดกับความสัมพันธ์ไปสักพักนึงเลยอะเรารู้สึกนะ แต่อยากจะบอกคุณนะคะว่าเฮ้ยจะมีคนเข้ามานะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นชาวลัคนาราศี เมถุนนะคะ ที่แบบ ไม่ใช่อาจจะเป็นสิ คือค่อนข้างชัดนะคะ ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะ คนคนนี้เรารู้สึกว่าเขาเข้ามาในตอนที่คุณพยายามที่จะฮีลใจตัวเองมากๆนะคะ แล้ว มันเหมือนเขาเข้ามาแบบประชิดคุณเลยนะ คือ pursue มาก อยากที่จะทำความรู้จัก อยากที่จะแบบให้คุณให้โอกาสเขาให้ได้เลย คนคนนี้เขาพร้อมที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณ พร้อมที่จะแบบ เฮ้ย สู้เพื่อคุณ fight เพื่อคุณนะ คนคนนี้คือเขาพร้อม แต่เหมือนกับตัวของเขาเป็นคนใจร้อน เป็นคนที่ค่อนข้างมุทะลุอ่ะ บางทีจนทำให้คุณเองรู้สึกว่า เฮ้ย เข้ามาในโลกส่วนตัวของคุณมากเกินไปอ่ะ ข้ามเขต boundaries ของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันเริ่มรู้สึกอึดอัด มันเริ่มรู้สึกไม่ comfortable ละ เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้เริ่มเข้ามาในโลก ที่คุณเนี่ยพยายามที่จะเก็บกอดมันไว้นะคะ คุณรู้สึกว่าอันนี้คือ safe zone ของคุณ และ safe zone ของคุณก็คือการที่คุณยังไม่อยากให้ใครเข้าหานะตอนนี้ แต่ไอ้คนคนนี้มันก็พยายามที่จะเข้ามาเหลือเกินนะคะ แต่อยากจะบอกคุณว่า เฮ้ย คนคนนี้เขาไม่ได้มี intention ไม่ได้มีความคิดอะไรร้ายๆอย่างเงี้ยให้คุณนะ เขาแค่เหมือนกับเป็นคนที่ถ้าชอบใครแล้วอ่ะ เขาจะ pursue เขาจะแบบ โอ้โห อยากที่จะแบบทำความรู้จักมากๆเลยนะคะ แล้วเขาเองค่อนข้างมี strong attraction นะคะ เขารู้สึกชอบคุณมากๆเลยนะ เป็น the lovers นะคะ ความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณนะ เขารู้สึกว่า มันมี attraction มันมีแรงดึงดูดที่คุณส่งไปหาเขาค่อนข้างสูงนะคะ เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างโรแมนติกนะ คนคนนี้เรารู้สึกนะ เฮ้ย คนคนนี้เป็นคนโรแมนติกมากๆ เพราะว่าเหมือนกับ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นเหมือน คนที่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยอะ ดูสิ ใช้ชีวิตเป็นครอบครัว คืออยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ แล้วเขารู้สึกว่า คุณน่ะดูเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองนะคะ มีความมั่นคงทางด้านของอารมณ์ค่อนข้างสูง แล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความอ่อนโยนอะ มีความอ่อนโยน มีความรู้สึกที่ว่าเฮ้ย คนคนนี้เหมาะสมมากๆเลย ถ้าสมมติคิดว่าอยากที่จะสร้างครอบครัวกับใครอ่ะ เขารู้สึกว่าเขามีความ รู้สึกให้กับคุณน่ะเหมือนกับความรู้สึกที่ว่าคนคนหนึ่งถ้าคิดอยากที่จะมีครอบครัวมันเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะคือเขาไม่ได้กะเข้ามาเล่นๆเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขามองแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะได้เจอกับคนที่ ถ้าสมมติเป็นผู้ชายเขาคงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้เจอกับคนที่เป็นแม่ของลูกหรือว่าถ้าสมมติเจอเป็นผู้หญิงคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้เจอกับแบบเจ้าชายในฝันแล้วอยากที่จะแบบแต่งงานกับคนคนนี้อ่ะอยากที่จะใช้ชีวิตอยากที่จะดูแลคุณนะคะเรารู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคน caring มากๆถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ภายนอกนะคะหรือว่าการเข้ามาประชิดตัวคุณการเข้ามาทำความรู้จักกับคุณน่ะดูเหมือนว่าเขาจะดูเป็นคนมุทะลุดูเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างใจร้อนแต่เรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคน caring เขารู้ว่าคุณเพิ่งเจ็บหนักมาเขารู้ว่าสิ่งที่คุณเจอมาเนี่ยมันไม่โอเคแล้วเขาเองอ่ะก็พร้อมที่จะเข้าข้างคุณนะเขาพร้อมคือถ้าสมมติว่าใครที่มามีปัญหากับคุณนะคะเขาพร้อมที่จะ protect คุณเขาพร้อมที่จะ fight เพื่อคุณตลอดเลยคนคนนี้พร้อมที่จะปกป้องคุณ นะคือต่อให้คุณถูกหรือคุณผิดอ่ะเขาก็พร้อมนะคะพร้อมที่จะเข้าข้างคุณเต็มที่ เราก็เลยรู้สึกว่า ด้วยความที่เขานิสัยอย่างนี้หรือเปล่าที่มันเหมือนทำให้คุณเลือกที่จะเปิดใจให้กับเขาคุณเองตอนแรกอย่างที่เราบอกคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้พยายามข้ามเส้นที่เราไปพยายามแบ่งเอาไว้จังเลยแต่พอคุณได้ให้โอกาสเขาพอได้เห็นในแง่มุมที่เขาเองแบบเฮ้ยมันมีมุมที่น่ารักมุมที่เขาทำอะไรเพื่อคุณที่คุณรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะไปเจอได้จากคนรักเก่าของคุณนะคะแล้วคนคนนี้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างรอยัลมากๆนะซื่อสัตย์ เขาค่อนข้างมีความมั่นคงในเรื่องของการที่ถ้ารักใครแล้วค่อนข้างรักจริงแล้วเป็นคนที่ ยังไงดีล่ะต้องพูดคำว่ารักแรงอ่ะเป็นคนที่แบบถ้าได้รักแล้วคือเหมือนแบบรักลุ่มหลงรักแบบโอ้โหหัวปักหัวปั๊มมากๆเลยคนคนนี้ มันก็เลยอาจจะเป็น หนึ่งในสาเหตุที่เรารู้สึกว่า คุณเริ่มมองเขาในแง่ที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันเหมือนตัวของคุณเองก็อยากที่จะเจอกับใครบางคนที่มันเหมือนพร้อมที่จะ work out ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการเดินไปข้างหน้าด้วยกันอะแล้วมันมาเจอในกันจังหวะที่แบบเฮ้ย คนคนนี้ก็ไม่ได้แย่นะ คุณพร้อมที่จะแบบเปิดใจให้เขาตอนไหนเนี่ย เรารู้สึกว่าความสุขของคุณก็จะเริ่มเข้ามาในชีวิตตอนนั้นนะคะ โอเคมากๆเลยนะสำหรับคนโสดเราไม่ได้เป็นห่วงอะไรเลยสำหรับคนโสดเพราะว่าเรารู้สึกว่าคุณได้ผ่านช่วงเวลาที่มันยากที่สุดแล้วอะตอนนี้คือถ้าสมมติว่ารู้สึกสบายใจเมื่อไหร่ก็ค่อยออกมานะคะค่อยแบบเข้ามาหาความสัมพันธ์ครั้งใหม่เพราะคนคนนี้เรารู้สึกว่าเขารอคุณได้แหละถึงแม้ว่าเขาจะดูใจร้อนไปบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของคุณนะ เขาพร้อมที่จะแบบเย็นพร้อมที่จะแบบรอพร้อมเสมอเพื่อคุณนะคะคนคนนี้ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่เนี่ยตอนนี้เรารู้สึกว่า คุณกับคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือน มีช่วงเวลาที่มึนตึงใส่กันนะคะ คนรักของคุณนะคะ อาจจะโชว์ ด้านที่ค่อนข้าง aggressive ใส่คุณด้านที่ค่อนข้างก้าวร้าวนะคะ มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณสองคนขัดแย้งกันเกิดขึ้น แล้วมันมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ไม่ลงรอยกัน แล้วเขาอาจจะมีคำพูดนะคะ หรือว่ามีการใส่อารมณ์เวลาคุยกันที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บช้ำทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจเลยอะ ลึกๆแล้วคุณอะอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์เลย เพราะคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็ไม่จำเป็นต้องง้อใครเหมือนกันนะ ฉันก็เป็น The Empress นะ ฉันมีพร้อมนะ ทำไมต้องมานั่ง แบบง้อคนคนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ foundation ของคุณค่อนข้าง strong คุณมี เหมือนแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักที่มันมาจากความรักอะ่ะ มันไม่ใช่ความรักที่มาจากความลุ่มหลงหลงไหลที่มันค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะ เรารู้สึกว่าความรักของคุณมี foundation มีพื้นฐานที่มันค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลย เราก็เลยรู้สึกว่าต่อให้มันทะเลาะกันน่ะ แต่เนื้อแท้ข้างในแล้วมันยังรักกันอยู่อ่ะ มันก็เลยทำให้ มันอาจจะมีความมึนตึงกันนะ มันอาจที่จะมีการที่แบบโอ้โหใส่อารมณ์คำพูดอะไรกัน อาจจะมีการที่แบบนอนหันหลังให้กันก็จริง แต่พอถึงเวลาพอมันได้แบบ เอ๊ะได้กลับไปนั่งใช้เวลา ได้กลับไปนั่งคิดถึงคำพูดที่ตัวเองอะสาดอีกฝ่ายหนึ่งไปอย่างเงี้ย เฮ้ย มันเริ่มเสียใจ มันเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่น่าทำแบบนี้เลย ทำไมเราถึงทำกับคนที่เรารักได้ล่ะ ทำไมเราถึงพูดอย่างนั้นให้เขาต้องมานั่งเสียใจ ให้เขามานั่งแบบ ร้องไห้ล่ะ มันเหมือนเป็นความ regret ความเสียใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปแล้วอะนะคะ แล้วไอ้สิ่งที่เราคิดว่าอยากที่จะเลิก มันมีตัวของอีโก้ที่บอกว่าตัวเองเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องง้อใคร เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันลดลงมาเลย นะคะ มันเหมือนมีการลดลงเพราะว่าความรักที่คุณมีให้กันนะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า คุณสองคนน่ะ จะเหมือนมีการต้องมานั่งคุยกัน มานั่งตกลงกัน แล้วมันอาจจะมีการที่ต้องมานั่งปรับความเข้าใจ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีการปรับความเข้าใจที่ค่อนข้าง emotional นะ ค่อนข้างที่จะเป็นในซีนอารมณ์มากๆ บางคนถึงขั้นต้องร้องไห้เลยแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างสะเทือนใจนะคะ คือเรารู้สึกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคน emotional มากๆ กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ค่อนข้างเป็นคนที่แบบไม่ได้รู้สึกอะไรง่ายๆนะคะ มันก็เลยทำให้ บางทีอย่างเงี้ยการทะเลาะกันแต่ละครั้งอะ มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่แบบโหฟูมฟายเสียใจแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะอยู่ต่อไม่ได้แล้วคนรักไม่รักอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีฝ่ายที่แบบฟูมฟายมีฝ่ายที่แบบโอ้โหแบบ emotional แบบไม่อยู่แล้วอ่ะจะต้องเก็บข้าวเก็บของไปแล้วอย่างเงี้ยคือ กับอีกฝ่ายหนึ่งที่แบบ จะเอายังไงก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่แคร์ไม่สนใจแต่ลึกๆแล้วเขาเสียใจนะคะคือมันเป็นอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะแต่เรารู้สึกว่าถามว่าคุณเลิกกันไหมก็ไม่นะ มันตัดกันไม่ขาดมันมีความรักมันมีพื้นฐานของความรักที่ มันแข็งแรงอ่ะมันก็เลยทำให้ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องใช้คำพูดว่าเหมือนแต่งงานกันมา80ปีแล้วอะคือ จะทะเลาะกันไปอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเลิกไหมไม่เลิกหรอกยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกันมากขึ้นนะคะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงมากขึ้นนะดูสิ แล้วเรารู้สึกว่า บางคนอะที่ทะเลาะกันนี่เป็นเรื่องการทะเลาะกันในเรื่องของไอ้นี่หรือเปล่าเรื่องของการขยายครอบครัวการมีน้องหรือเปล่าอะคะเพราะว่า ดูจากไพ่แล้วอะ มันมีการเป็น The Empress ที่ขึ้นมานะคะเป็น The Empress ที่ขึ้นมาพร้อมกับตัว10เหรียญแล้วรู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตอนนี้มีความพร้อมมากๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบ อยากที่จะมีน้องเต็มที่มากๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สมบูรณ์พร้อมอะแต่มันมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ยังรู้สึกว่าอยากผจญโลกต่ออยากที่ยังอยู่กันสองคนอยากที่จะแบบเฮ้ยแฮปปี้กันไปวันๆอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ ความคิดมันเริ่มไม่ ค่อยลงรอยไม่ค่อยตรงกันนะคะเกิดขึ้นได้นะ ดูจากไพ่แล้วนะ เดี๋ยวขอดูไพ่เสริมนิดนึงนะคะว่ามีอะไรที่อยากที่จะแนะนำเราเพิ่มเติมหรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบแรก Calling in your soulmate นะคะ เขาบอกเราบอกว่าการที่คุณเนี่ยได้เจอกับคนคนนี้คนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมันมาจากการที่คุณนะคะได้ร้องขอหรือว่าคุณเนี่ยได้เหมือนภาวนาอยากที่จะเจอคนคนนี้แล้วมันเป็นเหมือนแรงดึงดูดซึ่งกันและกันการที่คนสองคนมันอยากเจอกันมากๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน callings เหมือนกันนะที่ทำให้คุณได้มาเจอกันเร็วขึ้นนะคะบางคนเนี่ย คุณอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เคยเจอกับคนที่มันใช่ไม่เคยเจอกับคนที่มันตรงกันพอดีเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ยทำไมต้องไปเจอกับคนที่ตอนแรกก็เหมือนจะใช่ แต่คบกันไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งออกห่างกันเรื่อยๆอย่างนี้เลยอะคือทำไมถึงไม่เจอคนที่มันคลิกทำไมถึงไม่เจอคนที่มันตรงกันสักทีอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะได้เจอกับคนที่แบบ มันใช่อ่ะเป็นคนที่ตรงตามที่คุณขอเลยแต่เขาอาจจะมีความต่างจากสิ่งที่คุณต้องการนะอาจจะมีในลักษณะของนิสัยหน้าตาหรืออาจจะมีในเรื่องอื่นๆที่คุณเองอาจจะตอนแรกอ่ะอาจจะไม่ได้คิดหรอกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แต่ว่าพอคุยกันไปคุยกันมามันก็จะยิ่งแบบเฮ้ยยิ่งมีความชัดเจนว่าคนคนนี้ มีลักษณะในสิ่งที่เราต้องการพอดีเลยแต่เราไม่ทันได้สังเกตเขาตั้งแต่แรกเรามัวแต่ไปเหมือนเสียใจเรามัวแต่แบบยังทุกข์ระทมยังหมกมุ่นกับสิ่งในอดีตอยู่นะคะ แล้วคนคนนี้เรารู้สึกว่าเขาเข้ามาทำให้คุณเนี่ย เหมือนเข้าใจคำว่าเชื่อใจอีกครั้งหนึ่งนะเป็นคนที่ เรารู้สึกว่าทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงทางอารมณ์มีความมั่นคงทางเขาเรียกว่าความรักมากขึ้นหลังจากที่ตัวของคุณเองค่อนข้าง suffer มากๆเลยกับปัญหาการเชื่อใจไม่สามารถเชื่อใจคนรักได้มาเจอกับคนคนนี้ที่เหมือนกับเอะอะไรรายงานทำอันนี้อยู่อันนี้ก็ทำอยู่นะรายงานเดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่คือคนคนนี้ไม่ต้องคุณไม่จำเป็นต้องร้องขอเลยให้เขาแบบรายงานตัวให้เขาบอกคุณให้สบายใจว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรอยู่อยู่กับใครอะไรเงี้ยเขาพร้อมที่จะทำให้กับคุณพร้อมที่จะทำให้คุณสบายใจแล้วเหมือนกับมา reset ทุกอย่างใหม่หมดเลยอะคนคนนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> ไพ่ใบสุดท้าย Children นะคะเนี่ยเรารู้สึกว่าคนคนนี้พร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะเนี่ยดูสิ เขาสามารถที่จะรอคุณได้รอคุณแค่คนเดียวอะ เนี่ย เรารู้สึกว่าคนคนนี้ คุณเองอ่ะอาจจะคบกับเขาต่อไปจนถึงขั้นแต่งงานมีลูกด้วยกันได้นะเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยได้นะคะส่วนคนที่มีคู่เนี่ย ไพ่ใบแรกนะคะ Unrequited Love นะคะ คุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า คุณกับคนรักของคุณเนี่ย พอมันได้เหมือนมีการไฟท์กันนะคะหรือว่ามีความเห็นที่มันต่างกันบางคนอย่างที่เราบอกคุณมีความ emotional มากๆคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย คนคนนี้อาจจะไม่ใช่แบบคนในฝันของเรานะคะหรือว่าเพราะว่ามันมีความเห็นที่มันต่างกันมากๆจนทำให้คุณรู้สึกว่าต้องหันกลับมามองแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังมองกันไปในทางทิศทางเดียวกันหรือเปล่าถ้าสมมติว่ามันมองกันไปในคนละทิศทางอย่างเงี้ยคุณเองก็เริ่มรู้สึกละเฮ้ยอาจจะไม่ใช่คนคนนี้ของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าพอหลังจากที่ คุณน่ะได้คิดได้แบบวิเคราะห์ได้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ได้แบบเหมือนตกตะกอนทางความคิดแล้วเริ่มเย็นลง เริ่มใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์อ่ะ เฮ้ยคุณก็จะรู้สึกว่าแบบอ้าวความจริงแล้วเรื่องมันไม่ได้มากขนาดนั้นนี่หว่า ความจริงแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบเราใส่แบบดราม่ามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนไพ่ใบที่2นะคะ Love yourself first นะ อันนี้มันค่อนข้างสำคัญมากๆเลย เพราะหลายๆคนคือคุณเองนะคะ คือไม่ค่อยได้รักตัวเองเนาะ รักคนอื่นมาก แต่ว่าลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการรักตัวเอง รักตัวเองให้มากพอนะคะ ที่จะไม่ทนอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่ หรือว่าคนที่มันไม่ได้ treat เราดีพออย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าด้วยความที่คุณเองอะ มีความที่ love yourself first อะคุณรักตัวเองมากพอ มันก็เลยทำให้คุณเองอะบางคนนะคะ อาจจะรักมากมากๆเลยนะ มันก็เลยอาจจะมาพร้อมกับตัวอีโก้ อีโก้ที่อย่างที่เราบอกอะคือ พอมันมีการทะเลาะกัน พอมันมีอะไรที่มันไม่ตรงกัน คุณก็จะเริ่มคิดละ เฮ้ย ตัวของเราเองก็ไม่ได้แย่นะ เราก็เลือกได้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่าบางทีอีโก้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันมาจากการที่เรารักตัวเอง อยากให้ตัวเองได้สิ่งที่ดีที่สุด แต่บางทีอะด้วยความที่มัน emotional มากๆ ด้วยความที่มันใช้อารมณ์มากๆอะค่ะ มันไม่ได้ใช้ตัวเหตุผลเนาะ บางทีไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ย เราก็พร้อมที่จะล้มไพ่ใช่ไหม แล้วก็ flirt นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คนรักของคุณอะยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกันถ้ามีปัญหานะ ยังไงก็กลับมาคุยกันกลับมารักกันดีเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกความรักของคุณสองคนน่ะ มันมาจากความรักที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความหลงไหลแค่ชั่วคราวนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เขาก็ยังกลับมากวนหรือว่ากลับมาจีบคุณเหมือนเดิมนะคะนะแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะ คือ3วันดี4วันไข้ เป็นอะไรที่เหมือนอยู่บน roller coaster นะคะ เป็นรถไฟเหาะเนาะ แต่เป็นรถไฟเหาะที่มันเหมือนกับเป็นรถไฟเหาะให้คุณคนเดียวอะมีคุณคนเดียวที่จะได้สัมผัสกับ สิ่งสิ่งนี้นะคะ เราไม่รู้นะคนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีวิธีจีบคุณแปลกๆนะคะ เหมือนไม่ได้จีบหรอกแต่ว่าเป็นวิธีที่แบบคงทนความสัมพันธ์อะเรารู้สึกว่าคนคนนี้ ไม่ใช่คนที่แสดงออกเก่งที่สุดหรอก แต่เป็นคนที่เหมือนกับความนิ่งๆของเขาตรงเนี้ยมันเป็นจุดเด่นของเขา มันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าคุณสองคนน่ะมันมีความพอดีซึ่งกันและกันนะคะ มันไม่ได้มีการที่แบบโอเวอร์จนเกินไปความสัมพันธ์น่ะ มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์มันสามารถไปได้ไกลไปต่อได้ในอนาคตที่ เราเห็นความสมบูรณ์ของมัน เราเห็นความก้าวหน้าของความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะ โอเค นี่ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับชาวธาตุไฟ นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะ การพยากรณ์ทุกอย่างไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยนะคะ อย่างมากสุดความแม่นก็ 70-80% เนาะ อย่าเอาความสุขของคุณนะคะ มาแฮงไว้กับตัวคำพยากรณ์อย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันไม่ worth it หรอกเนาะ ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe channel Bobbi's Tarot ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ